สวัสดีครับ เจอกับ ซี ที Thailand นะครับวันนี้ ซี ที Thailand จะมาอัพคอมเมนต์นะครับ รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับน้องกีต้าร์นิภาพรนะครับ แชมป์หนึ่งร้อยสมัยนะครับ วันนี้น้องกีตาร์มาในเพลงขอบใจเด้อครับของคุณสาสารสินนะครับ วันนี้ เรามาดูว่าหลังจากร้องจบแล้วนะครับ คือคณะกรรมการนะครับ จะคอมเมนต์ว่ายังไงนะครับ คนที่หนึ่งก็คือพี่พีนะครับพี่พีเสด็จพี่พีบอกว่าหนึ่งโดดเด่นในเรื่องของอารมณ์เพลงสองโดดเด่นในเรื่องของการใช้เสียงที่ต้นทุนดีอยู่แล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าจะมีจุดที่ควรปรับปรุงก็คือจุดท่อนฮุกครับ จุดขอบใจเด้อนะครับเหมือน อ่าฮุกแรกอ่ะพี่พีบอกว่ามันจะสลับสลับสลับหน่อยอ่าออกสลับสลับหน่อยนะครับ อันนี้คอมเมนต์ท่านแรกส่วนคอมเมนต์ท่านที่สองก็คือพี่แอนครับพี่แอนบอกว่า เป็นคนเก่ง เสียงดี เล่าอารมณ์ได้ดีนะครับ แต่ถึงแม้ตัวเองจะบอกถึงแม้จะตัวเองจะกำศึกมาเยอะนะหนึ่งร้อยสมัยแต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานการร้องได้ดีนะครับ คนที่สามนะครับก็คือ คุณครู สรานะครับคุณวุฒิคุณครูสลาคุณวุฒิคอมเมนต์ไปประมาณ สามสี่ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ในเชิงของเทคนิควันนี้น้องกีตาร์ ร้องเรียกว่าปลอดภัยนะครับ ก็ ในข้อที่สอง การร้องเพลงคือการเล่าเรื่อง ได้ตรงนะครับสื่อสารได้ตรงตีโจทย์ของเพลงได้ดีนะครับ เราเล่าอารมณ์ของเพลงได้ดีนะครับ ถ้าจะเป็นจุดจุดอ่อนก็คือน้องกีตาร์วันนี้ก็คือ เรียกว่า การหาคีย์เพลงเนี่ยให้ตรงกับเสียงเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ครูสลาบอกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ดนตรีกับกับเสียงอ่ะยังหาอะไรที่มันแมทคือพอดีไม่ได้เช่นคำว่า ขอบใจเด้อเด้อเนี่ยเหมือนมันปีนครูสลาบอกว่าเด้อเนี่ยมันมันปีนนะครับมันปีนนะครับแล้วก็คำว่า ทั่วไปอย่างเงี้ยทั่วไปอ่ะเหมือนมัน ปีนนะครับเหมือนคีย์กับเสียงอ่ะมันยังไม่เข้ากันนะครับยังยังไม่แมทกันนะครับครูสลาบอกว่าต้องปรับปรุงในเรื่องของข้อนี้นะครับอ่ะ อันนี้ส่วนอ่าสุดท้ายและสุดท้าย การประกาศผล นะประกาศผลก็คือน้องกีตาร์นะครับ น้องกีตาร์ครับ ก็รักษาแชมป์ได้เป็น หนึ่งร้อยเอ็ด สมัยนะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับ อยู่ช่วงสุดท้ายนะครับ คือช่วงหมุนวงล้อนะครับ ปกติจะได้ยินฉายาของน้องกีตาร์ว่าน้องกีตาร์ ห้าพัน ครับ แต่วันนี้นะครับเซอร์ไพรส์ครับน้องกีตาร์นะครับ หมุนวงล้อได้เงิน หนึ่งแสนบาทนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ น้องกีตาร์มียอดเงินรวมทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเอ็ดสมัยก็คือหนึ่งล้าน หกแสน ห้าพันบาทถ้วนนะครับยังไงก็เอากำลังใจสู้ๆต่อไปนะครับขอให้น้องกีตาร์ชนะไปหนึ่งร้อย สองร้อยสมัยนะครับเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆเพลงที่สื่อสารอารมณ์นะครับ ซี ที Thailand ก็เช่นกันก็จะมาอัปเดตคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะครับในช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ให้กับน้องกีตาร์นะครับ ซี ที Thailand ก็จะออกมาทำคลิปทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ อัพคอมเมนต์ ซี ที Thailand ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ซี ที Thailand ในการทำทำคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆคอมเมนต์อัพคอมเมนต์หรือการ มาถ่ายทอดเรื่องของ เอฟ ซี ต่างๆนะครับว่าทำไมถึงเป็น เอฟ ซี น้องกีตาร์นิภาพรนะสาวจังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นะครับนะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ซี Thailand ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ